คำทำนายดวงชะตาราศีมิถุน นิ่งให้เป็นเย็นให้พอ สวัสดีชาวราศีมิถุนทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับในคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีมิถุน ในช่วงภาพรวมเดือนพฤษภาคมซึ่งถือว่าในเดือนนี้จะเป็นอีกหนึ่งเดือนที่จะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับชาวราศีมิถุน สำหรับดวงชะตาของท่านภาพรวมชาวราศีมิถุนนั้นเกณฑ์ดวงของท่านนั้นในตอนนี้ได้รับอิทธิพลจากดาวใหญ่ ซึ่งถือว่าในเดือนพฤษภาคม ดาวใหญ่นั้นต่างก็มีการโคจรเปลี่ยนแปลงตำแหน่งกันมากมายเลยทีเดียวเริ่มกันตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมเป็นดาวพุธย้ายราศีวันที่ห้าพฤษภาคมดาวพระราหูย้ายเข้าสู่ราศีกุมวันที่สิบสามพฤษภาคมถือว่าเป็นดาวที่มีความสำคัญเป็นดาวพี่ใหญ่ ดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีมิถุน วันที่สิบห้าพฤษภาคมดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ วันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมดาวพุธมีการเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งเปลี่ยนแปลงราศี วันที่สิบเก้าดาวเสาร์โคจรย้ายตำแหน่ง วันที่ยี่สิบสามเป็นดาวพระเกตย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ ก็ถือว่าในช่วงถัดจากนี้ไปค่อนข้างที่จะเป็นช่วงเวลาสำคัญสำหรับดวงชะตาของชาวราศีมิถุนยิ่งนัก สำหรับภาพรวมเกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีมิถุนในเดือนนี้ดูเหมือนว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับท่านหลายสิ่งหลายอย่าง และจะเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆให้กับตัวของชาวราศีมิถุนและสำหรับในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนั้นชาวราศีมิถุนตัวท่านดูเหมือนยังคงต้องเคลียร์กับปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นกับครอบครัวซึ่งในช่วงต้นเดือนจะมีค่าใช้จ่ายต่างๆเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่หลังจากเข้าสู่วันที่สิบพฤษภาคมเป็นต้นไปดูเหมือนว่าเรื่องเงินเรื่องทองความวุ่นวายความสับสนในช่วงต้นเดือนจะดูเบาจะดูซาลงไป ชาวราศีมิถุนจะพบเจอกับจุดเปลี่ยนสำคัญบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นก็ในช่วงราวๆวันที่สิบพฤษภาคมเป็นต้นไปในช่วงนั้นท่านจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนั้นดูเหมือนว่าค่อนข้างที่จะเป็นรูปเป็นร่าง ชาวราศีมิถุนจะทำอะไรค่อนข้างที่จะดูก้าวหน้าไม่ย่ำอยู่กับที่หากตัวท่านเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ดูเหมือนว่ามีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะเปลี่ยนอาชีพมีเกณฑ์เปลี่ยนการขายสินค้าเปลี่ยนแผงเปลี่ยนที่อยู่ย้ายที่ทำมาหากินดวงชะตาของท่านนั้นมีโอกาสได้เดินทางมีโอกาสได้เปลี่ยนได้ย้ายมีโอกาสจะเกิดขึ้นสูงเลยทีเดียว และสำหรับชาวราศีมิถุนในช่วงถัดจากนี้ไป ดูเหมือนว่าตัวท่านนั้นจะได้รับโอกาสดีๆจากคนรอบตัว ไม่ว่าจะด้วยเรื่องการงานส่วนหนึ่งเรื่องเงินส่วนหนึ่งหลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะเป็นโอกาสที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงตัวท่าน ภายในเดือนพฤษภาคมหลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบเป็นรูปธรรมแบบที่ท่านนั้นเห็นแบบที่ท่านนั้นได้สัมผัสอย่างแน่นอน และสำหรับภาพรวมการงานของชาวราศีมิถุนในเดือนพฤษภาคม งานของท่านในเดือนนี้หากจะพูดถึงเรื่องที่ผ่านมาชาวราศีมิถุนในช่วงก่อนหน้านี้ท่านพบเจอกับความวุ่นวายนานาสารพัดเกิดปัญหาต่างๆรอบตัวไม่ว่าจะด้วยสภาพแวดล้อมก็ดีหรือแม้แต่บุคคลบุคลากรทำให้ตัวท่านนั้นรู้สึกอึดอัดอยากจะหนีอยากจะออกจากตรงนั้น แต่ในเดือนพฤษภาคมดูเหมือนว่าชาวราศีมิถุนตัวท่านนั้นจะได้รับโอกาสพิเศษจะมีโอกาสงามๆไม่ว่าจะเป็นตัวท่านไขว่คว้าโอกาสด้วยตัวของท่านเองหรือแม้แต่จะมีคนอุปถัมภ์ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือท่านให้ท่านได้รับโอกาสพิเศษ สรุปรวมมีโอกาสได้เริ่มงานใหม่ได้ย้ายจากตรงที่ท่านอึดอัด มีโอกาสที่ในเดือนพฤษภาคมหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นปัญหาอึดอัดใจ จะคลี่คลายจะทุเลาจะเบาลงก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับการงาน และสำหรับชาวราศีมิถุนที่ทำงานประจำนอกเหนือจากการที่ตัวท่านนั้นจะได้รับโอกาสดีๆหรือมีการเปลี่ยนถ่ายย้ายโอนตำแหน่งก็ถือว่ามีเกณฑ์จะเกิดขึ้นและเป็นเรื่องที่ดี และในช่วงเดือนพฤษภาคมดูเหมือนว่าชาวราศีมิถุนค่อนข้างที่จะมีงานล้นมือล้นหน้าตักไม่ว่าจะเป็นงานของตัวท่านเองหรือแม้แต่เป็นงานฝากเป็นงานช่วยเป็นงานขอแรงมีให้ท่านพบเจอมีให้ท่านทำอย่างแน่นอนก็ขอให้ท่านวางแผนเกี่ยวกับเรื่องเวลางานของท่านให้ดีมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะทำงานคนอื่นจนทำให้งานประจำของท่านงานหลักของท่านนั้นเกิดปัญหา ระวังงานของตัวท่านเองจะมีปัญหาไม่ว่าจะด้วยเรื่องการส่งหรือไม่ได้คุณภาพระวังท่านจะไปโฟกัสกับจุดอื่นมากกว่างานของท่านขอให้ท่านระมัดระวังในจุดนี้เอาไว้ให้ดี และสำหรับการงานของชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนพฤษภาคมหากตัวท่านนั้นต้องมีการทำสัญญาข้อตกลงต่างๆภาพรวมดูเหมือนว่าตัวท่านนั้นจะอยู่ในฝ่ายที่ได้เปรียบหลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะผลักดันทำให้ตัวท่านนั้นอยู่เหนือกว่าคนอื่นรวมไปถึงคำพูดคำจาของท่านนั้นจะทำให้ตัวท่านนั้นได้รับผลประโยชน์เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือแม้แต่คำพูดคำจาของท่านจะเคลียร์ทางจะทำให้ทางของท่านนั้นราบรื่นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ในเดือนพฤษภาคมคำพูดคำจาของท่านนั้นถือว่าเป็นเอกคำพูดคำจาของท่านนั้นถือว่าจะเรียกโอกาสเรียกเงินเรียกทองเรียกสิ่งดีๆคำพูดคำจาของท่านในเดือนนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคลกับท่านยิ่งนักจะทำให้ท่านได้ทั้งงานได้ทั้งเงินได้ทั้งโอกาสถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ชาวราศีมิถุนมีโอกาสจะพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากตัวท่านเองภายในเดือนนี้ และสำหรับการเงินภาพรวมในเดือนพฤษภาคม ชาวราศีมิถุนภาพรวมการเงินของท่านในเดือนนี้ภาพรวมนั้นท่านจะบวกมากกว่าลบมีเงินเข้ามากกว่าเงินออก ไม่ว่าท่านจะทำอะไรลงทุนลงแรงในช่วงที่ผ่านมา ในช่วงเดือนนี้ท่านจะมองเห็นกำไรท่านจะมองเห็นผลประกอบการหรือท่านจะได้เงินทุนคืนก็ในเดือนนี้เป็นต้นไป หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะกลับหัวกลับฝั่งไปในทิศทางที่ดีถึงแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาดูเหมือนจะแย่จะซบเซา แต่ในเดือนนี้ดูเหมือนว่าอะไรก็จะสดชื่นอะไรก็จะฟูจะบวกชาวราศีมิถุนเรื่องการเงินของท่านนั้นมีเข้ามากกว่ามีออกอย่างแน่นอนและชาวราศีมิถุนในเดือนนี้ดูเหมือนว่าตัวท่านนั้นจะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการที่ตัวท่านนั้นได้ไปทำงานในต่างถิ่นต่างแดนพบเจอกับผู้คนมากหน้าหลายตามีโอกาสที่ท่านนั้นจะพบเจอกับคนที่ถูกโฉลกต่อยอดธุรกิจต่อยอดความคิด มีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้ลู่ทางการทำมาหากินเพิ่มเป็นช่องทางเรียกเงินเรียกทองเข้ากระเป๋าก็ถือว่าเป็นส่วนที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุน และเงินของท่านที่เคยไปฝากใครที่เคยให้ใครหยิบยืมหรือแม้แต่เคยช่วยเหลือใครในช่วงเดือนพฤษภาคมมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านจะได้เงินของท่านกลับคืนมา จะมากหรือจะน้อยนั้นแต่ท่านมีโอกาสได้กลับคืนมาอย่างแน่นอนมีโอกาสที่ลูกหนี้จะกลับมาผ่อนกลับมาคืนก็ถือว่ามีโอกาสที่ท่านจะได้ของของท่านนั้นกลับเข้ากระเป๋าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและหากชาวราศีมิถุนในเดือนพฤษภาคม ถามโชคก็ต้องบอกว่าถามโชคได้โชคถามลาภได้ลาภในเดือนนี้มีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้เงินแบบฟลุกๆเข้ากระเป๋าท่านไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆตัวท่านมีโอกาสมีเกณฑ์จะพบเจอกับคนที่ดวงสมพงษ์ดวงผูกกันถูกโฉลกกันนำพาให้ตัวท่านนั้นไปพบเจอกับโชคลาภ ได้เงินได้ทองได้โชคได้ลาภติดไม้ติดมือกลับมาก็ถือว่าการเดินทางในแต่ละครั้งนั้นมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านจะได้โชคได้ลาภกลับมาในทุกๆครั้งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเงินของชาวราศีมิถุน แต่สำหรับการเงินที่ท่านนั้นต้องระมัดระวังหรือเรียกว่าการเงินในด้านลบที่ท่านนั้นจะต้องควักต้องจ่ายชาวราศีมิถุนต้องยอมรับตามตรงว่าตัวท่านนั้นใจนักเลงใจกว้างเป็นคนที่ถึงไหนถึงกันหากตัวท่านมีการกินเลี้ยงสังสรรค์หรือตัวท่านอยู่ในช่วงที่เรียกว่าสายเปรตัวท่านนั้นก็จะควักไม่อั้นจ่ายแบบไม่ยั้งได้เช่นกันต้องระมัดระวังตัวท่านนั้นอาจจะเป็นเจ้ามือเลี้ยงเพื่อนๆเลี้ยงลูกน้องอยู่เป็นประจำหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นเป็นสายเปรรักใครชอบใครก็ทุ่มเต็มที่ทุ่มเกินร้อย ระมัดระวังในจุดนี้ให้ดีการควักการจ่ายในแต่ละครั้งนั้นของท่านค่อนข้างที่จะเป็นเงินจำนวนมากก็ขอให้ท่านระมัดระวังถึงแม้ว่าในเดือนนี้ท่านจะหาเงินได้มากกว่าการจ่ายออกก็ตาม แต่เรื่องที่ไม่ควรเสียก็ไม่ควรเสียเช่นกันขอให้ท่านระมัดระวังเก็บได้ให้เก็บออมได้ให้ออมเพราะอนาคตมีเกณฑ์ที่ท่านต้องใช้เงินก้อนอย่างแน่นอนแต่ภาพรวมเกณฑ์การเงินของชาวราศีมิถุนในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีระดับห้าดาวกันเลยทีเดียว และสำหรับด้านความรักของชาวราศีมิถุนในเดือนพฤษภาคมภาพรวมหากจะพูดถึงคนโสดกลุ่มนี้ต้องบอกว่าคำว่าโสดจะอยู่กับท่านไม่นานชาวราศีมิถุนถึงเวลาที่ท่านจะพบเจอกับเนื้อคู่จะพบเจอกับคนที่ดวงชะตาสมพงษ์กับท่าน มีโอกาสมีเกณฑ์ที่ตัวท่านนั้นจะพบเจอกับคนที่จริงใจรักท่านไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวที่ท่านมองข้ามเส้นผมบางภูเขาหรือแม้แต่บางท่านนั้นได้ไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนพบเจอกับเนื้อคู่มีโอกาสที่จะรักมีโอกาสที่จะชอบก็ต้องบอกว่าตัวท่านจะมีความรักที่ชัดเจนในช่วงเดือนนี้หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดีสำหรับความรักของชาวราศีมิถุน และสำหรับชาวราศีมิถุนท่านใดที่มีเนื้อคู่หรืออยู่กินด้วยกันแล้วเป็นครอบครัวต้องบอกเลยว่าในตอนนี้ดวงชะตาไม่ว่าจะเป็นคู่รักของท่านสามีภรรยาต่างก็เข้ามาหนุนเข้ามาอุปถัมภ์ท่านดีนักแลในตอนนี้ไม่ว่าจะหยิบไม่ว่าจะจับอะไรหากท่านช่วยกันทำช่วยกันคิดร่วมกันสร้างค่อนข้างที่จะไปได้ดีดีกว่าที่ท่านลงมือทำเพียงลำพังถือว่าในตอนนี้ท่านจะทำอะไรหากมีคนรักเข้ามาช่วยมีโอกาสจะประสบความสำเร็จสูงก็ถือว่าในตอนนี้ดวงของคนรักจะเข้ามาเสริมเข้ามาอุปถัมภ์นั้นดีนักแล ด้านสุขภาพชาวราศีมิถุนภายในเดือนพฤษภาคมขอให้ท่านระมัดระวังมีคำเตือนมาบอกมีคำเตือนมาฝากชาวราศีมิถุนในตอนนี้มีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้รับบาดเจ็บจะได้รับอันตรายจากการล้มการลื่นหรือการกระแทก ท่านต้องระมัดระวังให้ดีการใช้ชีวิตประจำวันของท่านไม่ว่าจะเดินจะวิ่งจะออกกำลังกายท่านต้องระมัดระวังระวังการลื่นการล้มการกระแทกให้ดีมีโอกาสที่ท่านจะบาดเจ็บจะเกิดการอักเสบหรือแม้แต่กระดูกอาจจะเกิดแตกเกิดร้าวขอท่านระมัดระวังไม่ว่าท่านจะออกกำลังกายต่างๆก็ขอให้ใช้อุปกรณ์ safety ระมัดระวังให้ดีรวมไปถึงการทำงานในสถานที่ต่างๆหรือแม้แต่การที่ท่านนั้นเข้าไปในหน้างานเพียงไม่กี่นาทีขอให้ท่านอย่าได้ไว้ใจอย่าได้ประมาท ท่านควรที่จะใช้อุปกรณ์ safety ในทุกๆครั้งที่ปฏิบัติงานท่านต้องระมัดระวังอย่าคิดว่าการทำทุกวันแล้วจะไม่เกิดอุบัติเหตุขอให้ท่านระมัดระวังอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจใครอุบัติเหตุนั้นสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาก็ขอให้ชาวราศีมิถุนระมัดระวังในจุดนี้ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพให้ดี อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆการเดินการวิ่งการออกกำลังกายสิ่งนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังให้ดี สำหรับภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีมิถุนในเดือนพฤษภาคมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหลายสิ่งหลายอย่างเป็นอย่างที่ท่านหวังเป็นอย่างที่ท่านรอคอย แต่สำหรับชาวราศีมิถุนบางท่านที่ต้องการที่จะเสริมดวงชะตาหรือในบางท่านนั้นทำอะไรก็ดูเหมือนไม่ถนัดเดินหน้าถอยหลังไม่ก้าวหน้าย่ำอยู่กับที่ หรือแม้แต่ตัวท่านนั้นพบเจอกับปัญหาต่างๆนานา ชาวราศีมิถุนท่านควรที่จะทำการสะเดาะเคราะห์ด้วยตัวเองชาวราศีมิถุนตัวท่านนั้นควรที่จะไหว้พระสวดมนต์หรือแม้แต่กรวดน้ำอุทิศบุญแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรซึ่งในความเชื่อนั้นการที่ท่านสวดมนต์ไหว้พระหรือแม้แต่สวดมนต์บทบูชาดวงชะตาก็ถือว่าเป็นการสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับตัวท่านและดวงชะตารวมไปถึงการกรวดน้ำอุทิศบุญแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรในความเชื่อนั้นก็ถือว่าเป็นการอโหสิกรรมให้กันและกันอะไรที่ติดขัดอะไรที่ทวงดุลท่านอะไรที่ทวงอะไรที่ลังท่านก็จะเบาทุเลาและจางหายก็ถือว่าในความเชื่อนั้นการอุทิศบุญการแผ่เมตตาจะทำให้ตัวท่านนั้นหมดเคราะห์หมดโศกได้เช่นกัน ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำนายกับการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีมิถุนซึ่งภาพรวมในเดือนพฤษภาคมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถึงแม้ว่าจะมีบางเรื่องบางสิ่งที่ท่านต้องระมัดระวังและท่านอย่ามองข้าม ก็จะมีเกิดขึ้นได้เช่นกัน ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับคำทำนายคำพยากรณ์ดวงชะตานั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับก็ขออวยพรในชาวราศีมิถุนหากท่านคิดสิ่งใดที่ดีเป็นมงคลก็ขอให้สมหวังสมปรารถนามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงคิดเงินได้เงินคิดงานได้งาน แล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ